すごい綺麗。あー、 beautiful flower Japanese すごい綺麗。あー、綺麗ですね。わーわー。おー、綺麗よ。สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่าน สวัสดีนะคะ こんにちは皆さん Hello my friend บรรยากาศที่สวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆสโนมานั่งเล่น <laughs> มานั่งเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ กินกาแฟขนมปัง มื้อนี้ก็มาอีกแล้วสวนสาธารณะ เฮ็ดงานบ้านก็มาคือเก่า มื้อนี้ลม <laughs> ลมหนาวอีกแล้วพี่น้องหนาวหนาวหนาวมาก 寒い皆さん寒いです。今日も来ました公園。寒い寒い寂しい一人で一人で公園。 <laughs> でもすごい綺麗。桜の木とっても綺麗です。すごい綺麗。すごい寒い。風が冷たい。すごい寒い。冷たい。寂しい。เหงาพี่น้อง หนาว หนาวด้วยเหงาด้วย <laughs> ชีวิตประจำวันของ Sano นะคะ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> อยู่คนเดียวแล้วหนาวบ่ถามว่าหนาวหนาวมากเลยหนาวมาก <laughs> วันนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ นั่งแล้วก็จะไปถ่ายมุมนั้นมุมนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจ Sano เนาะมื้อนี้หนาวมากรู้สึกว่าหนาวมาก เมื่อวานก็หนาวเมื่อวานนี้หิมะตกเนาะแต่มื้อนี้บ่มีหิมะตก หนาวมากเลย อ่าทั้งหนาวทั้งเหงา <laughs> หนาวมาก แต่วิวงามงามพี่น้องวิวสวยมากเลยค่ะวิวงามงาม วิวยังงามเลย Sano กะ นั่งผู้เดียวすごい綺麗すごい綺麗だね。これから桜咲いたら綺麗だろうな。すごい楽しみ。はあ、すごい綺麗。今日太陽が暖かい。でも風が冷たい。風がすごい冷たい。ねえ、今日もね、寒い。ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจ Sano Sano ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Sano ด้วยนะคะ อย่าทิ้งอย่าปะกันนะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งอย่าปะ Sano เด้อขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> เนาะขอกำลังใจด้วยนะ皆さん応援してください。お願いしますのです。よろしくお願いします。チャンネル登録よろしくお願いします。寒いです。寒い。寂しい。一人でお昼。
<laughs> 寒い。あー、寒いけど綺麗。今日も富士山見えました。富士山すごい綺麗。富士山すごい綺麗。 Beautiful 富士山。あー。 Happy today. <laughs> Today happy. わあ。 <laughs> 寒い。あー。寒い。หนาวค่ะเพื่อนๆหนาว น้ำมูกไหล หนาว 寒い。鼻水出ちゃった。寒い。寒いよ。 Hello, my friend. Thank you for support. Thank you. หนาว หนาวมากแล้วพี่น้อง 寒い頑張りますสู้เขาพี่น้องสู้เขา งามงาม สวนสาธารณะอย่างงามเลยพี่น้อง งามงาม สวยมาก สวยมาก หนาวมาก หนาวหนาว 寒い寒い寒いหนาวพี่น้องหนาวหนาว อ่าหนาวหนาวหนาว หนาวมากเลยพี่น้องหนาวหนาว หนาว แต่สวยบอกเลยว่าสวยมากเลยตรงนี้ สวยสวย สวยมากหนาวมาก綺麗 beautiful すごい綺麗すごい綺麗 beautiful すごい綺麗です。寒いหนาวหนาวพี่น้องแต่บรรยากาศสวยมากเลย สวยสวย สวย สวยมาก สวยสวย